วันนี้มาดูบ้านเก่าเมื่อห้าสิบกว่าปีแล้วสองห้าศูนย์ห้า เคยอยู่ที่เนี้ย จะมาดูบ้านเก่าเลย สมัยเมื่อปีสักสองห้าศูนย์ห้า ห้าสิบกว่าปีแล้วมั้ง หลังไหนจำไม่ได้แล้ว น่าจะอยู่ประมาณหลังนี้มั้ง อ๋อน่าจะหลังนี้มั้ง หนึ่งหนึ่งศูนย์ ทับเก้ามั้ง หนึ่งหลังนี้มั้ง อืมจำได้สมัยเด็กๆ อืมโลกมันเปลี่ยนนะ ผ่านมาห้าสิบกว่าปี สมัยเด็กๆจำได้เลยคุณพ่อขับรถสำล้อบรรทุกเข้าไปในซอยเนี่ย เนี่ย หนึ่งสองศูนย์ทับเก้า โลกมันเปลี่ยนนะ ตามกาลเวลา สงสัยจะรื้อสร้างใหม่นะ โอเค จบครับ